Welcome to Feedpod.
Feedpod ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมเมาส์ร่วมขายอนิเมะกันให้ถึงใจ คุณกำลังฟังรายการเป็นแฟนกันเมะซีซั่น4 The Square of Otaku
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟกครับ
แซนครับ
ตอนเรากันสู่รายการเป็นแฟนกันเมะครับ
เย้
ใครๆก็รู้นะครับว่านี่คือพอดแคสต์นะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะนะครับให้ถึงใจนะครับ
อ้าวคุณฟุกแล้วไม่ใช่ว่าตอนนี้เราจบไปแล้วเหรอซีซั่นสี่
หลายคนสงสัยเอ้ยครบซีซั่นแล้วนี่มันจะจบแล้วนี่ทำไมคุณไม่จบซีซั่นไปเลยล่ะเอาเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมทำรายการเป็นแฟนกันเมะมา2ปีปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่เราแบบอัดไปได้สักพักหนึ่งในช่วงที่เรากำลัง
อ่าใช่ ถูก
on air กำลังออกอากาศกันหลายๆตอนเข้าก็จะมีหลายๆคนอยากจะมาเมาส์กับเราผมดีใจมากที่หลายคนอยากจะเมาส์อนิเมะกับเราแต่ความน่าเสียดายมันอยู่ตรงนี้คุณแซนความน่าเสียดายอยู่ตรงที่ว่าไอ้เรื่องที่เขาอยากจะเมาส์กันเนี่ย
อืมอืม ทำไมครับ อืมอืม
มันขายไปแล้ว
อ่า
ซึ่งผมเสียดายแล้วได้แต่ทำใจแล้วได้แต่นึกในใจว่าไปเมาส์ในแฮชแท็กแล้วกันนะ
<laughs>
มานึกนานๆเข้าผมรู้สึกว่าหลายคนก็มีหัวจิตหัวใจอ่ะหลายคนก็อยากเมาส์กับพวกเราอยากมาอยู่ในอยากมาลองดูในพื้นที่ตรงนี้กับเรื่องที่เขาชอบอีกสักครั้งหนึ่งเราจึงมีโครงการพิเศษขึ้นมาตลอดเดือนตุลาคมนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาเมาส์อนิเมะที่ตัวเองรักและชื่นชอบโดยที่ขายไปแล้วได้อีกครั้งหนึ่งและโครงการนี้ของเรามีชื่อว่าเป็นแฟนกันเมะ
อืม
RESALE
เย้
3 สัปดาห์นี้เราจะมาเมาส์อนิเมะที่ขายไปแล้วในเป็นแฟนกันเมะซีซั่น1ซีซั่น 2และซีซั่น3แต่การเมาส์ในครั้งนี้เราก็จะไม่ได้เมาส์แบบซีซั่นหลักนะเนื่องจากว่ามันขายแล้วไงเอาเป็นว่าพอดแคสต์
อืม
session ของ RESALE เนี่ยจะเน้นเรื่องของการอัปเดตเสียส่วนใหญ่บางทีเนี่ยถ้าไม่มีภาคต่อเนี่ยเราก็จะเมาส์กันว่าเราดูจบแล้วบางทีเราดูไม่จบไงเรารู้สึกไงบ้างเราก็มาเมาส์ตรงนี้ได้หรือถ้ามีภาคต่อเราก็จะเมาส์ภาคต่อไปเลยเริ่มต้นด้วยเนื่องจากว่าผมประกาศในหลายๆด้อมที่มาอัดว่าเราจะมี RESALE นะคนแรกๆที่เขาอยากจะมา RESALE อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือเธอคนนี้ซึ่งเธออยู่หลายด้อมมากครับเธอมาบ่อยมากและเธอก็มาในวันนี้ด้วยมาพร้อมกับคนที่เคยมาในรอบก่อนเป็นอนิเมะไอดอลที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆทั่วไปคือเรื่องทั่วไปเรื่องอื่นๆเนี่ยจะเน้นแบบพลังมิตรภาพพลังแบบสร้างสีสันให้กับผู้คนพลัง positive อะไรอย่างนี้ไปนะอย่างคุณแซนเคยดู Love Live ใช่ไหม
อ่าใช่
ก็จะเป็นแบบพลังเป็นแบบพลังหญิงอะพลังเพื่อน
อ่าถูกมิตรภาพ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาเน้นเล่นกับความจริงในสังคมเนื้อหามันเข้มมากเข้มยั้งกับเอสเปรสโซ่ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ IDOLiSH7 นั่นเองครับผม
อ่า
เดี๋ยวเรามาเมาส์พร้อมกันนะครับพร้อมกับแฟนดอมอีก2ท่านที่มาจากนี้ครับผมคุณตาลและคุณเร
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเคลียร์คุณเลนก่อนนะ ผมจำแทบไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามากันเยอะจัดที่มาในวันนี้คือคุณเลนที่เคยมาในรอบก่อน ก็คือมาในด้อมไอนานะรอบที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะขายรอบที่แล้ว
ยังเมนวนซูอยู่หรือเปล่า
แน่นอนค่ะยังเมงวงซูนอยู่ค่ะ
แน่ขอพบกับคุณตาลครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมรู้นะครับว่าคุณตาลติดตามด้อมนี้มาพอสมควร
คุณฟุกแอบส่งทวิตตาลเหรอคะ
อุ้ย
<laughs> อุ้ย
รู้ได้ยังไง
ไม่ มันก็ตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่ปีที่แล้วที่แบบเมาส์เรื่องอาซิตากันแล้วมันคลิกไง
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตกคุณตาลหน่อย ไปเจอเรื่องนี้ได้ยังไงฮะ
ถ้าเราย้อนกลับไปย้อนไปประมาณ7 ปีครึ่งที่แล้วค่ะ
7 ปีครึ่งเหรอ
ต้องเป็น8 ปีครึ่งใช่7 ปีครึ่งประมาณนั้นใช่
8 ปีครึ่ง โหแทบจะเท่ากันเลยนะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะออก8
ใช่ค่ะใช่
ปีไป
ใช่ค่ะใช่จริงๆคือ7 ปีครึ่งเราเริ่มสับสนเลขในหัวแล้ว <laughs> เราตามด้อมนี้เป็นไอดอลเกือบแรกๆที่เราตามเลยค่ะ
อ่า อืม
คือยุคหนึ่งมันจะมียุคที่อุตะปรินบูมบามเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ด้วยความที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่อุตะปรินเนี่ยค่ะกระแสเขา drop ลงไปนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบ story เขาจบแล้วเขายังไม่ได้มีแผนจะทำอะไรต่อช่วงระหว่างนั้นตาลก็ว่างค่ะจนกระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาขายตาลตาลฟังนะด้อมเนี่ยดีมากดีมากรุ่นพี่คนนั้นไม่พูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าดีมากค่ะเราก็เป็นคนที่ทนคำว่าดีมากไม่ไหว
มันแบบมันดีนะ มันดีมากดีมากดีมากแล้วก็ป้ายไปป้ายเรื่อยไป
ใช่ค่ะบอกเลยนะคะว่าอะไรดีก็บอกแค่ว่าดีมากมันดีมากๆตาล
อ่า
เออ แล้วเป็นไง
ดีจริงค่ะ
เนี่ย
ก็ตาลเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะไอนานะค่ะเพราะว่าไอนานะเนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีภาษาอังกฤษเลยเพราะงั้นเราก็ต้องงมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ตามมาเรื่อยๆค่ะจนอนิเมะก็ออกด้อมก็ขยายใหญ่มากขึ้นก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับบันไดนัมโคออนไลน์นะคะเย้
อืม ครับ ดีใจกับลุงบันด้วย ทีนี้มาถามความชอบคุณตาลกันหน่อยดีกว่า เมนใคร เมนใคร
ตาลตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าด้อมมาตลอดเวลา7 ปีครึ่งของตาลตาลเมนอิซุมิอิโอริค่ะ
อ่า ทำไมถึงเมนเขาคนนี้
คำตอบมันจะคล้ายๆนะคะคล้ายๆกันกับที่เคยอ่านไปก่อนหน้านี้คือ
ดีมากมันดีมาก
มันดีมากค่ะเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะสเปคมากค่ะหัวสีน้ำเงินค่ะ
<laughs>
ครบเลย
ไอ้ไงคุณเรนมีอะไรจะแซวไหม
แหมก็90%ของมัมหมี่อีโอริเป็นอย่างนี้กันหมดเลยค่ะก็จะบอกว่าโอ๊ยแกเป็นเด็กดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นเด็กดีค่ะแค่แบบปากไม่ตรงกับใจนิดหน่อยมีความปากร้ายนิดๆหน่อยๆตามภาษาวัยรุ่น
เออก็
อุ๊ยแต่เขาเป็นคนที่มีเหตุผล
อืม
เรา
แบบมีเหตุผลในการกระทำต่าง
ว่าตอนเรียก
เออ
เราว่าตอนเรียกครูโจว่าลุงนี่ไม่หน่อยนะ
เออ
ๆอุ้ย
ก็ลูกเรากำลังวัยต่อต้านค่ะวัยต่อต้านนิดเดียวค่ะคุณเรนเดี๋ยวลูกเราก็ทน
โอ้ <laughs>
อ๋อนั่นสินะคะแต่ว่าฉากนั้นอีโอริก็พูดแทนใจเรามากเลยค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแบบเป็นการแทนใจคนทั้งด้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ชอบของน่ารักด้วยอืม
ใช่ค่ะต่อให้เขาจะเขียนว่าเขาชอบของที่แบบเท่ๆจับๆแบบเนียบๆแต่ว่าใจของเขาก็ยังชอบแบบลบผู้จังอยู่นะคะ อุซางิจังโรปุแบบที่สุด <laughs> ด้วยความที่อิโอริเขาเป็นเด็กที่มีความ perfectionist ในตัวสูงค่ะ เขาก็เลยมีความที่แบบทำอะไรออกมา
ใช่
perfect คิดวางแผนรอบคอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นจุดให้คนทั้งวงแกล้ง <laughs> ก็แกล้งไม่บ่อย แต่ถ้าได้แกล้งก็จะแกล้งค่ะ จริงๆเด็กๆในอานานะก็แกล้งกันเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วด้วย
มีหยุ่มๆกันบ้างก็อะไรมันก็มันสะใจนี่อะไร
เป็นความสัมพันธ์เชิงรักกันค่ะใช่
หยิก หยิกหลังนิดหน่อย
มีบ้างค่ะ มีบ้างตอนแอบแย่งขนมกินกัน ตามภาษาเด็กๆค่ะทุกคน
อืม อิโอริอยู่ตรงหน้าอยากจะพูดอะไรกับเขาไหมฮะ
ขอบคุณที่โตมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะสำหรับตาลตาลรู้สึกว่าตัวตนของอิซุมิอิโอริคุงเขาเป็นไอดอลที่ชัดเจนมากค่ะ เราด้วยความเนื้อเรื่องอะไรต่างๆของ IDOLiSH7 ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาคือไอดอลจริงๆ มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเขาอยู่ข้างหน้าตาลตาลก็คงจะซื้อบัตรจับมือค่ะ
อื้อ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ฮือ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แวะไปถามเรื่องเพลงดีกว่าเพลงที่ชอบ
ถ้าช่วงนี้ตาลกำลังอินกับ Pieces of the World ค่ะเป็นเพลงประกอบของ
คือ
Beyond the Period ซึ่งเป็นเพลงที่ทั้ง 16 ตัวละครได้ร้องพร้อมกัน มันเป็นเพลงที่หายากมากค่ะ ที่แบบเราจะร้องกันทั้ง 16 คนเลย ใช่ไหมคะคุณเลน
ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากWelcome Future World ที่ตอนแรกมี 12 คนแล้วค่อยมามี 16 แล้วอันเนี้ยเราไม่ต้องรอออกมา 12 ก่อนแล้วค่อยรอซูนแต่อันเนี้ยมันร้องรวมกันเลยมันไม่ต้องรอมันแบบ มันฟินมันแบบว่า
มันถูกใจมัมหมี่สู้
มันถูกใจมัมมี่ซูเพราะว่าที่ผ่านมาลูกเราก็คือแทบจะไม่ค่อยมีงานอะไรเลยแต่อันนี้ก็คือให้งานซูนเยอะมากช่วงหลังๆบันไดรักซูนมากขนาดแม่ยกซูนอย่างเราเองก็ยังงงว่าอ่ะเดี๋ยวอะไรเข้าสิงแกอะอยู่ดีๆก็ให้งานลูกเราเยอะมากทั้ง
<laughs>
แล้วก็ Pieces of the World มันเป็นเพลงที่จูนิเบียวที่สุดของไอนานะเพลงหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
เบียวเลยนะ
เนื้อหามัน
เพราะว่าถ้าทุกคนเคยดูในโรงภาพยนตร์ที่เป็นมูฟี่นานะนะคะ ก็จะเห็นคำแปลสวยๆที่เป็นอักษรสีเหลือง เพลงนี้จะเล่าตั้งแต่การที่ดาวเคราะห์ชนกันเกิดเป็นโลกใบนี้ โลกใบนี้มีน้ำหยดแรก มีแสงแสงแรกเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
เปรี้ยวมาก แล้วก็อีกอันนึงที่น่าประทับใจมากค่ะ เป็นการที่ทำเมโลดี้ออกมาได้อธิบายไม่ถูก
อืม
อืม
ต้องลองไปฟังค่ะทุกคน เพลงนี้ไม่ติดโซนนะคะ เพราะงั้นอยากให้ฟังกันสักครั้งหนึ่งจริงๆ Pieces of the World ค่ะ
ครับทัวร์เรื่องอนิเมะกันดีกว่าคุณตาล
อืม
คุณตาลได้รับชมอนิเมะกันไปแล้วแล้วรู้สึกว่าชอบซีนไหนมากที่สุด
เอาจริงๆเราไม่สามารถเลือกได้ด้วยความที่ว่าเราผูกพันมากๆ ถ้าตาลเลือก
อืม
ตาลจะขออนุญาตเลือกฉากกาคุซึมุกิค่ะ
อุ้ย
โอ
ฉากที่เขาได้คุยกันในห้องห้องหนึ่งที่มีริคุยืนอยู่ตรงกลางค่ะ
้
คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทั้งคู่เหมือนมีใจให้แก่กัน แต่ว่าทั้งคู่ก็ดูดีว่าสถานะของตัวเองเป็นยังไง คนหนึ่งคือ manager ของวงไอนานะ คนหนึ่งคือ leader ของโทริก้า แล้วก็เป็นลูกของประธานบริษัทเยาโตเมะ
อืม
แต่ว่าทั้งคู่เหมือนก็มีใจให้กันแต่ว่าด้วยสถานะทางสังคมด้วยบริบทต่างๆทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถที่จะสนิทสนมกันได้ไปด้วยกันได้หรือว่าสามารถพูดคุยได้มากกว่าที่เป็นอยู่มากกว่าไอดอลกับผู้จัดการของวงอีกวงหนึ่ง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นฉากที่
โอ้
impact มากค่ะ
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกเหมือนซูบุกิเขาจะไม่สนกาคุเลย <laughs> เหมือนกาคุเขาแบบอกหักข้างเดียวเพราะว่าซูบุกิเขาก็พูดตอนนั้นที่แบบมันจะมีในฉากเพราะผมเพิ่งจะดูไปเมื่อกี่วัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อืม
ที่ซูบุกิเขาจะพูดบอกว่าอ๋อไม่ต้องห่วงเรื่องข่าวพวกนั้นค่ะเพราะว่าฉันจะไม่มีวันแต่งงานกับคนในวงการบันเทิงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วก็แบบ เหมือนแบบกาคุก็จะแบบขับเหมือน
อุ้ย
แอบมองต่าง
คุณแซนคะขออนุญาตยกป้ายประท้วงค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว ดีเบตดีเบต
เอาแล้ว
โมเมนต์คู่นี้
เอาแล้วเกิด อะไรขึ้น
มีในเกมอีกเยอะมากค่ะ
โอ้ยต้องไปตามต่อ
เราอยากเสริมด้วยว่าสมมติ
มีในเกมมาก
ก็เคยพูดนะว่าแบบประมาณว่าถ้าฉันเกิดเป็นผู้ชายก็ดีนะสิ
อ่าใช่ <laughs> อันนี้ก็มี
จะได้ไม่ถูกคนรอบตัวมองว่าเป็นเชิงชู้สาวกับไอดอลค่ะ
ใช่
ผม อยากจะถามจากคุณตาลอีกสักหน่อยอีกสักข้อสองข้อแล้วกันนะฮะเรื่องของสะสมเมื่อตอนนู้นเขาเปิดโอ้คุณเลนนี่ดูใจ
มีเป็นหิ้งเลยค่ะ
เป็นหิ้งเลยเป็นหิ้งของซูเลยมาถามคุณตาลมั่ง
ตอนนี้ตาลด้วยความที่เราอยู่ด้อมมาแบบอยู่ห่างประเทศเกาะนะคะ
อืม
เราก็จะมีแบบได้มานิดๆหน่อยๆค่ะตอนนี้ตาลจะมีเป็นตุ๊กตาไอนานะนะคะประมาณ5-6ตัวแล้วก็จะเป็นพวก
อืม
standee แล้วก็กูดอื่นๆค่ะพวก strap ยางเข็มกลัดอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะประมาณนั้นยังไม่ได้แบบข้ามเป็น Nendoroid หรือว่าเป็น Figma figure เท่าไหร่ค่ะแล้วก็มีอัลบั้มค่ะ
อ่า เอาแกจะถามต่อเลยว่าถ้ามีเงินเยอะๆเนี่ยแบบเป็นประธานบริษัทได้เลยนี่อยากได้อะไร
อยากได้ส่วนตัวนะคะส่วนตัวอยากได้น้ำหอมค่ะเอาน้ำหอมให้กันได้ไหมคะ
น้ำหอม
อยากได้กลิ่นน้ำหอมไอดอลค่ะรบกวนหน่อยค่ะ
รอบก่อนคุณก็อยากได้น้ำหอม
เราเป็นคน fetish กลิ่นคนหนึ่ง <laughs> จู่ๆก็มีการเฉลย
อ๋อ
เราอยากให้แบบว่ามันจะมีตัวละครอยู่16คนใช่ไหมก็อยากให้แบบทำแบบว่า makeup ของไอดอลแต่ละคนด้วยอ่ะ
โอ้โห
เป็นแบบแต่งหน้าเลยเป็น makeup เลย
ใช่เป็น makeup ของแต่ละคนน่ะสไตล์ makeup แต่ละคนแล้วก็ทำออกมาเป็นเซต
เรามาอัปเดตพวกเรากันบ้างคุณแซนผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่ารอบก่อนอะเมื่อต้นปีอ่ะผมอัด
อืมอืม
ด้อมไอนานะกับคุณเลนใช่ไหมแล้วก็อีก2คนทีนี้เนี่ย
ครับ
ผมดูไม่จบแล้วผมก็รีบมาเมาส์เลยผมเลยรู้สึกว่ามัน
อืม
มีบางอย่างที่ขาดหายไปแล้วผมรับ spoil ไปเต็มๆแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วผมก็เพิ่งไปปัดมาล่าสุดแล้วพบว่า คุณเซนเป็นยังไงบ้างเล่าให้เขาฟัง
ยังไง กำหมัดทุกภาคทุกตอนไม่ทุกตอนเอาไปนว่าส่วนมากกำหมัดเพราะว่าตั้งแต่ตอนดูตั้งแต่ภาคแรกอย่างเงี้ยที่แบบซีนอารมณ์หรือแบบ
อืม
มันจะมีบางทีที่แบบมันมีตัวละครแบบเขาเรียกว่าตัวโกงแล้วกัน
อืม
ใน ตัวโกงในมุมมองของตัวเอกในตอนแต่ละตอนอ่ะในช่วงนั้นอ่ะมันก็จะแบบเหมือนทำอะไรสักอย่างแล้วก็จะแบบลุกขึ้นมากำมาแบบมึงอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างภาค2อย่างเงี้ยที่แบบเรื่องดราม่าริเวเล่ที่เขาบอกร้องเพลงไม่ได้อะไรสักอย่างของเขาเนี่ย
อืม
แล้วที่แบบไอคุณลุงยามาโตะก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่อยาก spoil เยอะแต่ก็กำหมัดอีกแล้ว
อืม
แล้วก็มาถึงภาค3ที่เราจะได้เจอกับไอเลียวผู้จัดการของวงซู
อ่า
ที่ <laughs> ขอเฮ่อ
<laughs>
เฮ่อดังๆกำหมัดแล้วก็แบบจะชกจอละอีกนิดนึงก็คือหมัดจะถึงจอละ อยากจะสาวหมัดตัวแม่งเอ้ยหงุดหงิดตั้งแต่ต้นจนจบโผล่หน้ามาตั้งแต่ต้นภาค3ก็คือแบบอ๋อกูไม่ไหวแล้วจนภาค3ภาค2เงี้ยก็แบบจะหยุดเหลี่ยมได้ยังแบบกำหมัดแล้วแบบกำหมัดไม่ไหวแต่ถ้าเอาจริงๆก็คือ IDOLiSH7 เป็นอีกเรื่องนึงที่คาดหวังไปอีกทางคือเราคาดหวังที่เราจะได้เจอแบบมันคงจะเป็นไอดอลสดใสแบบอ๋อมันคงจะเป็นการเติบโตของวงไอดอลการพัฒนาการของตัวละครในเรื่อง
อืม
สีสันสนุกสนานเฮฮา friendly แต่สิ่งที่ได้ก็แบบเอ๊ะทำไมมันเครียดจังเลยว่า <laughs> ทำไมมันดราม่าจังเลยวะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันสนุกมากแค่มันต่างกับที่เราคิดไว้เฉย
ผมไปดูต่อ ผมดูค้างไว้ตอนที่โอซากะซังไปขอพ่อเขาไปขอฮอเขาให้
ๆ
วงทิกเกอร์ไปจัดคอนเสิร์ตนะครับผมก็ดูต่อจากตรงนั้นนั่นแหละจนผมสะดุดตรงช่วง Friend Day ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่บีบความน่าหมั่นไส้ขั้นสุดของ
ไอเลียว
เออ มันบีบความหมั่นไส้ขั้นสุดคือแบบจะเอาให้ได้อะแบบจะให้มันหมดความน่าเชื่อถือให้ได้
เออ
แล้วผมก็แบบกราฟมันจะลงไปเรื่อยๆนะขึ้น แล้วมันก็ลง แล้วมันก็เริ่มมีดราม่าของแฟนคลับก็ชอบ ตรง Friend Day มากๆ ตั้งแต่ก่อนจัดงานไปกระทั่งงานจบเลย มีการพลิกแพลงเหมือนกันและเนื่องจากว่า Friend Day พี่ใหญ่ของงานนั้นคือวงริวาเล่มีการจัดการที่ดีมาก เขาตรงฝั่งนู้นเหลี่ยมมาแล้วเขาเหลี่ยมกลับอ่ะ เก่งมากอะริวาเล่คุงคือแบบ
แต่เหลี่ยมเกือบตายนะ
ตบมืออะ
<laughs> เหลี่ยมเกือบตาย
คือแบบ เกือบตายนะทำไปได้ยังไงพีกายสุด แต่ คุณตาลคุณเลนฮะ มันจะมีความสงสัยระหว่างพวกเราสองคน
มาเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับนางงิซัง มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ my god
มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับนางอีซางเดสต้องสำเนียงเขาด้วยว่า
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
ทำไมเราต้องทำเสียงสำเนียงหน้างีด้วยค่ะ
<laughs>
ได้เกิดอะไรขึ้นกับนางอีครับ
คือเรื่องราวนะคะมัน
เออเออ
เหตุการณ์
เอาว่าธรรมดาแต่มันผมว่ามันจะฟังไม่รู้เรื่องเอา
อ๋อ อ๋อไม่ได้โอเค
แต่ผมว่าเราก็มีหน้าที่ตอบสนองที่ดี
<laughs> เออเอออันนี้โบบะดีเฉียบนี่เฉียบมาก
แล้วก็ดันลุกดีด้วยนะ
เรื่องราวนะคะมันเริ่มขึ้นจากที่ประเทศเล็กๆทางตอนเหนือค่ะ
อืม
กลุ่มคาแมร์นั่นเอง
นอตแมร์เปล่า
North
อ๋อไม่ใช่อ๋อโทษครับ
North
ต้องเสิ
แม่ค่ะ
คุณคแมนนั่นมวยเขมรจะบ้าเปล่า
เป็นประเทศทางตอนเหนือค่ะซึ่งปมมันก็จะไปขมวดกับมินามิวงซูที่คุณเรนเมนสุดใจด้วยนะคะ
น่ะ
ด้วย
มีแวะมีแวะ
มีการเลี้ยวมาหน่อย
มีแวะเราจะได้มีเรื่องเมากันไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
ด้วยความที่นางิเขาเป็นเหมือนพูดกันตามตรงคือเจ้าตัวเป็นเจ้าชายค่ะเป็นเจ้าชายของอาณาจักรนอร์ทแมร์ซึ่งถ้าเราพูดมากไปกว่านี้มันจะเข้าเนื้อเรื่องเกมแล้ว
อ่า
ใช่
แต่เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้อยู่ที่ third beat ของไอนานะนะคะก็ให้รับรู้ไว้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนที่ซากุระฮารุกิได้ส่งพินัยกรรมก่อนตายมาให้คุโจทากามาสะนะคะซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงบุญธรรมของเทนนะคะเป็นพินัยกรรมสุดท้ายก่อนที่ตัวเองจะตายแล้วเทนเนี่ยก็มาเล่าให้นางิฟังว่าเนี่ยมีพินัยกรรมส่งมานะรู้ข่าวบ้างหรือเปล่านางิพอรู้แบบนั้นก็อ้าวเพื่อนฉันกำลังจะตายเป็นไปไม่ได้นางิก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตัวเองเนี่ยค่ะจะไปกับญี่ปุ่นนอร์ทแมร์บ่อยขึ้นจะมีการหยุดงานไปในหลายๆช่วงของไอนานะนะคะ
อืม
เพื่อที่ว่าจะไปตามหาฮารุกิที่นอร์ทแมร์นางิไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าฮารุกิอยู่นอร์ทแมร์หรือเปล่าแต่ว่าแค่มีความรู้สึกว่าคงจะอยู่ที่นอร์ทแมร์ละมั้งเพราะว่าเป็นที่แรกที่นางิได้เจอกับฮารุกิค่ะเขาพยายามหาหลายเดือนมากๆค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหมือนไม่ได้ข่าวอะไรจนมีราชกิจพิเศษลงมาที่นางิจนสุดท้ายนางิตัดสินใจที่ว่าถ้างั้นลาออกจากวงดีกว่าแล้วกลับไปนอร์ทแมร์เลย
โหย
โห
และนี่คือเรื่องราวปิดท้ายใน Third Beat ค่ะ
ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ไปรอโฟร์บีดเอา
รอ Fourth Beat นะคะทุกคนรอทอยก้าหรือถ้าอดใจไม่ไหว
มัน
อย่าลืมโหลด IDOLiSH7 มานะคะแล้วก็ไปอ่านภาค10
<laughs>
ก็ขอให้นางิคุงอย่าเป็นอะไรไปนะครับ
แล้ว
โอ้แน่นอนครับได้เจอบุเดส
<laughs> ได้จะพูดเลย
ได้
ขอให้ดูโคโคนาจังยังมีความสุขตลอดไปนะครับ
ช่วงหลังเฟนเดย์เนี่ยมันจะมีแฟนคลับคนหนึ่งติดตามวงเนี้ยวงไอนานะมาตั้งแต่ต้นแล้วผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับตัวละครตัวนี้มากเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของเราอะติดตามวงเนี้ยในทุกช่วงเวลาแล้วไม่ห่างไปไหนเพิ่งทราบชื่อคือคุณโยชิมิ
อืม
คุณโยชิมินี่เขาเหมือนเปรียบให้เราไปอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยกันแล้วก็จุดหนึ่งที่เราต้องประทับใจแล้วก็ชื่นชมคนเขียนบทของไอนานะคือการที่เขาพยายามที่จะให้ความรู้สึกของแฟนคลับมาอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยตลอดเวลาค่ะเราจะไม่ได้เห็นแค่ไอดอลเราจะไม่ได้เห็นแค่ผู้จัดการเราจะไม่ได้เห็นแค่เบื้องหลังแต่เราจะเห็นถึงแฟนคลับว่าแฟนคลับคิดยังไงคนทั่วไปคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมีทั้งเกลียดมีทั้งโมโหมีทั้งมีความสุขมีทั้งร้องไห้ซึ่งมันมีความเป็นคนสูงมากๆในแต่ละช่วงแล้วนอกจากคุณฟุชิมิใช่ไหมคะ
อืม
ก็มี character อื่นๆด้วยที่เขาเป็นแฟนคลับของไอนานะทริกเกอร์หรือว่าเป็นของซูเองหรือว่าเล่เองก็ตาม
มีแบบครอบครัวหนึ่งที่แบบน้องสาวน้อง
อ๋อแม่บอกก็ไม่เห็นเท่าไหร่ดิตอนแรกตอนแรก
ตอนแรก
อีกสักพักแม่ไปนั่งดูด้วย
เออ
<laughs> ดูทุกไลฟ์เลยแม่
แล้วคุณแซนล่ะหลังจากที่ดูอนิเมะหลายๆตอนแล้วรู้สึกถูกคอถูกใจตัวละครตัวไหนมากที่สุด
เอาจริงๆถ้าชอบที่สุดจะชอบนิไคโดยามาโตะชอบลุง
ชอบลุงทำไมถึงชอบลุง
ใช่ มันกวนตีนดี
หืม เอางี้เลยนะ
เห็นด้วยค่ะ
คือตัวละครตัวนี้มันแบบปากมันปากคอล้อร้ายอะนะ
เออ
มันพูดนิ่มๆอะแต่มันแทงแบบจุกอะล้อกับไอ้พวกกลุ่มเพื่อนของเขาอะหรืออย่างแบบไอ้บทแสดงละครอย่างไอ้ซีนอีกซีนหนึ่งที่ชอบของเรื่องนี้มันคือซีนเป็นดราม่าของเรเวเล่ที่โมโมร้องเพลงไม่ได้
อ่า
แล้วยามาโตะก็ไปโผล่ในห้องของเรเวเล่คุยกระเป๋าทำอะไรสักอย่างอยู่จนยูกิเดินเข้ามาแล้วว่าเอ้ยทำอะไรมึงวางยาโมโมเหรอบอกโอ้ใช่แล้วฉันนี่แหละฉันวางยาโมโมฉันเข้ามาที่นี่ก็บอกแล้วไงว่าเข้ามาที่นี่เนี่ยเพื่อล้างแค้นแล้วหน้ามันก็จะเป็นหน้าที่ชั่วมากแล้วตอนนั้นมันคือตัดตอนไงคือจบตอนตรงนั้นตอนแรกก็แบบเดี๋ยวไปพักก่อนมั้งแต่แบบพอจบตอนนี้ก็แบบหยุดไม่ได้วะ <laughs> ก็เลยต้องไปต่อจนไอตอนต่อไปมันเฉลยว่าอ๋อไม่ใช่มันเล่นละครกันเป็นไงล่ะครับลุงเล่นละครเก่งไหมไอจริงๆ moment ของยามาโตะก็คือฮาหลายอย่างอย่างแบบที่ยามาโตะจะคู่กับมิซึกิบ่อยที่จะเป็นรายการวาไรตี้เนาะที่มิซึกิเป็นพิธีกรแล้วมันจะชอบแซวว่าเอ้ยลุงลุงอย่างงู้นลุงอย่างนี้แล้วตอนแรกไอยามาโตะมันก็จะแบบจะใช้คำสรรพนามแบบจากซับไตเติลนะผมไม่รู้ว่าญี่ปุ่นมันแปลถูกไหมแต่ว่าจากซับไตเติลที่อ่านอะตอนแรกๆอะยามาโตะมันจะเรียกตัวเองว่าพี่พี่เอ้ยพี่ว่าอย่างงู้นนะพี่ว่าอย่างงี้เอ้ยเชื่อพี่เถอะนะน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันจะเริ่มแบบเอ้ยลุงว่ามันอย่างเงี้ย
เออ อ่า <laughs>
เรียกตัวเองว่าลุงอะไรวะสรุปพี่เป็นลุงเหรอจำได้ว่าพี่ก็20กว่าเองไม่ใช่เหรอวะสิ่งที่ชอบอ่ะจริงๆจะชอบเป็นอีกซีนหนึ่งมากกว่าถ้าซีนที่ชอบอ่ะจะชอบซีนที่คุณฟุกบอกว่าดองไว้ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
คือซีนที่โซโกะไปคุยกับพ่อถึงแม้มันจะไม่ได้คืนดีกันก็ตามประทับใจตัวละครแบบตัวทามากิเขาช่วยคือสองคนนี้มันเป็นตอนแรกอะมันก็กัดกันบ่อยมากตอนต้นๆอ่ะแล้วหลังๆอะมันก็เริ่มแบบแยกออกมาเป็นเมโซเนาะแล้วก็จะได้อยู่คู่กันเยอะขึ้นสนิทกันขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็จะมีดราม่าของทามากิที่อ่ะน้องหายตัวโซโกะเจอน้องอย่างงู้นอย่างนี้ดราม่าสลับกันดราม่าสลับกันเครียดอีกคนนึงตามง้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
จนถึงไอซีนที่โซโกะไปหาพ่ออ่ะคือตรงนั้นอะ moment แม่งชวนกำหมัดสุดๆเพราะพ่อไอโซโกะก็คือแบบให้พูดจริงๆว่าแม่งงี่เง่า <laughs> อ่ะเราเข้าใจเหตุผลของตัวละครพ่อเพราะว่าเขามีอดีตกับดนตรีที่ไม่ทำให้ไม่ชอบแต่แบบโอ้โหตรงนั้นก็คือ
ใช่
moment แม่งชวนกำหมัดจริงอะว่าแบบคนรวยทำอะไรก็ได้อะก็คือชอบ moment นี้มากจนแบบตอนจบที่เขาแก้ไขได้ถึงแม้ว่ายังไม่เต็มที่ก็ตาม
ฝากแฟนดอมทุกท่านนะครับติดตามต่อไปนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับและแฮชแท็กเก่าของเรายังใช้ได้อยู่นะครับเป็นแฟนไอนานะนะครับแฮชแท็กใน
อ่า
X นะฮะมาเมาส์กับเราหน่อยหรือทางช่องทางคอมเมนต์ก็ได้ช่วงนี้ครับคุณตาลคุณเลนไอ
ครับ
ค่ะ
นานะมีอะไรอัปเดตบ้าง
อ่า
พูดจริงๆว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ตัวเทปเป็นแฟนกันเมะไอนานะ on air เรามียาวเป็นพืชเลย
ก็ประมาณ9เดือนได้เนาะ
ก็จะมีพวก teaser 8 ปีไอ้นะนะ
เราเพิ่งเปิดดูไปก่อนที่บันทึกมันหลายอารมณ์มาก
ใช่ มันเป็นแบบว่าเป็นหนังแต่ละเรื่องของไอนันนะอะค่ะมันแล้วก็มันจะเป็นแอนิเมชัน
ตั้งแต่ที่ไอนานะเริ่มแสดงละครกันในคิมิโตะไอนาไนหรือว่าจะเป็นไล่ไปถึงฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่างมิคาสกิใดๆนะคะ ก็อยู่ใน MV ที่เป็นแอนิเมชันล้วนเลยใช่ไหมคะคุณเดนภาพสวยมาก
ใช่ค่ะมีหนังใน Third Beat ด้วยนะที่มียามาโตะกับมินามิ
ที่เป็นเรื่องราวของหมอโรคจิตท่านหนึ่ง
ค่ะรู้ไหมว่าตัวจริงมินามิน่ากลัวกว่ายามาโตะมากเลยค่ะ
จริงครับ
ตามที่คุณยามาโตะเคยอธิบายไว้ว่าสำหรับฉันแล้วมองมินามิเป็นงูที่ลื่นๆ
แต่มินามิก็เป็นงูอยู่แล้วนะ
อืม
ไอคอนเขาเป็นตัวงูด้วยนะคะ สัญลักษณ์อิโมจิประจำตัว
เป็นคนน่ารักมากเลยนะ
นะ
เป็นแต่งเพลงที่เก่งมากค่ะ เพลงสู้แต่ละเพลงดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ แล้วก็มินามิน่ารักที่สุดในหัวใจเลนค่ะถึงแม้คนอื่นจะบอกว่าน่ากลัวมากก็ตาม
มันเป็นเรื่องของพลังมัมหมี่ในใจค่ะ
พลังมัมหมี่อีกแล้ว
ไม่ค่ะไม่อยากเป็นมัมหมี่ค่ะเราไม่อยากได้มินามิเป็นลูก
อย่าบอก
<laughs>
เจนค่ะ
เอ้าทำไมเล่า
แหมก็หล่อขนาดนี้ใครจะอยากได้เป็นลูกล่ะคะ
โอ้โห
อยากได้เป็นอะไรครับอยากได้เป็นอะไร
โอ
แรงมาก
ครั้บ
ฐานะอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายคงไม่ได้รับรักเราอยู่ดี
อู
<laughs> มีอะไรอัปเดตไหมเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีเข้าโรงภาพยนตร์ไทยไป
เป็น The Movie Form ใหญ่ของไอนานะนะคะ ที่ฉายที่ไทยกับไต้หวันเป็น2ที่แรกในต่างประเทศของญี่ปุ่นนะคะ The Movie นี้ชื่อว่า Beyond the Period นะคะ ขออนุญาตเป็นสำเนียงญี่ปุ่นนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่เป็นเหมือนไลฟ์ที่พูดจริงๆว่า 3D ลื่นมากนะคะ ประกอบไปด้วยเพลงหลัก Pieces of the World นะคะ เป็นเพลงที่ทั้ง 16 คนร้องด้วยกัน แล้วก็ธีมของคอนเสิร์ตรอบนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับโลกค่ะแกนหลักของคอนเสิร์ตครั้งนี้คือการที่ต่อให้เราจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยก็ตาม แต่อย่างน้อยขอฝากเพลงนี้เพลง Pieces of the World ให้ดังก้องไปถึงข้างหน้า ข้างหน้าที่ไม่มีเราอยู่ก็ตาม ประมาณนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะได้ออกจากโรงภาพยนตร์ไปแล้ว แต่ว่าในส่วนของโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นยังมีการฉายอยู่บ้างนะคะ ในขณะที่เราอัดกันอยู่ยังมีการฉายอยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะออกเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Good for You ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่อยู่ในฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ เป็น Visible Light Tour ในจังหวัดต่างๆนะคะ ก็จะเริ่มมีการแสดงตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเลยค่ะ ก็ติดตามกันได้ในโอกามิบันดินะคะ
บรรจังสุดน่ารักของเรา
ใคร search หา Official ไม่เจอไม่เป็นไรนะคะ ตัว Official ใน YouTube หรือว่าในตัวของTwitter นะคะ ใช้ชื่อเป็น Manager วงนะคะทุกคน
ใช่ค่ะเป็น manager ที่ทำงานหนักทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เป็นชื่อ YouTube เป็นชื่อบันซังนะ แต่ดูมีวงทุกวงเลย
ใช่ค่ะ
มีแม้กระทั่ง Rabbit Tube
ต่อให้จะเป็น Account ที่มีชื่อว่าโอกามิบันดิแต่ในนั้นมีทุกวงเลยนะคะทุกคน นาทีนี้เรามาล่าสุดกันเลยไหมคะ
เอาเลย
ค่ะ กับโปรเจกต์ครบรอบ 8 ปีของ IDOLiSH7 นะคะ มีเพลงใหม่ของทั้ง 4 วงออกมาค่ะ เราจะได้จาก r i v a l e นะคะ คือเพลง Now and Then นะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าเพลงในปีนี้นะคะ จะทำออกมาในรูปโปรเจกต์ 3D นะคะ ซึ่งมีฉากหลังเป็นฉากเดียวกัน แต่ว่าจะมีกลิ่นอายที่ต่างไป เมโลดี้ทำนองที่ต่างกันไปในแต่ละวง แล้วในส่วนของ IDOLiSH7 นะคะ ก็จะเป็นเพลง Day Night Disco นั่นเองค่ะ เป็นเพลงที่คลับคล้ายคลับคลา ที่เราน่าจะคุ้นหูกันมาประมาณนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปของซูนะคะถ้ามีการผิดพลาดทางคันจิขออภัยนะคะ เพลงชื่อว่าลินบุค่ะ จะเป็นเพลงแนวเท่ๆเหมือนของซูตามปกติเลยค่ะ สุดท้ายที่เพิ่งอัปโหลดไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ ของ Trigger ค่ะ ชื่อว่า Evolution นั่นเองค่ะ เป็นเพลงใหม่ครบรอบ 8 ปีของโปรเจกต์ไอนานะนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือที่อัปเดตมาเป็นผลงานเพลงล่าสุดของทั้ง4วงเลย แต่เมื่อกี้พูดถึง Rabbit Tube อยากให้คุณแซนไปตามดู มันมีซับอังกฤษอยู่รู้สึกว่ามันน่ารักมากนะ
ยังไม่เคยเห็นเลยฮะ
คือผมเห็น
อืม
Rabbit Tube ครั้งแรกมันคือโปรเจกต์ที่ไอดอลมาเล่น challenge จับบอลทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ใครดูบ้างครับทั้งสองท่าน
วิตันดูตันดู
เราได้ดู
เป็นไงบ้างชอบ challenge ใครมากที่สุด
เราชอบของกาคุค่ะ กาคุโดนแกล้งมากที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เราไปดูมา
<laughs>
มันแกล้งแต่หน้าปกแล้วอะค่ะ
พูดจริงๆว่าตาลชอบของอิโอริมากที่สุดค่ะ
แน
อิโอ่ริเขาโดนแกล้งน้อย <laughs> แต่ว่ากิจกรรม part ที่2ของ Rabbit Tube ของอิโอริคุงเนี่ยค่ะ ได้เป็นการแบบเปิดกล่องกาชา แล้วเป็นล็อบปูจังแล้ว reaction ตอนที่เขาตื่นเต้นที่ได้ของและ item มันน่ารักมากค่ะ ตอนให้เขาเจอเก๊กขรึมแล้วพูดว่าผู้ชายอย่างผมมีความรู้สึกอันแรงกล้าที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาที่ได้ของ rare ๆอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ <laughs> แต่จริงๆคือ
เป็นปกติ
เป็นปกติแต่จริงๆก็คือเห็นอิโอรินั่งแบบอมยิ้มตั้งแต่แบบอธิบายว่าเราคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร ก็ใจมัมหมี่ก็โอ้ my god เด็กน้อยของคุณแม่ค่ะ
<laughs> แล้วก็มันก็จะมีแบบช็อต
Challenge TikTok อะไรอย่างนี้ค่ะ คนแต่ละวงมาทำ challenge ด้วยกัน ก่อนที่จะมีคลิปปล่อยออกมา มันก็มีมือแต่ละคนด้วยนะ ให้เรามานั่งเดาว่าแบบ เอ้ย มือใครอ่ะ
ก็ถ้าไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงก็ตอบไม่ได้นะ
ขนาดเป็นแฟนคลับไอนานะเองยังเดาผิดเลยค่ะ
เอา ทั้งหมดนี้ก็ลองไปตามได้ใน YouTube ของคุณบันนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ทั้งสองท่านฝาก IDOLiSH7 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งหน่อย
ขอฝากไอนานะหรือว่า IDOLiSH7 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากที่ทุกคนจะได้เสพคอนเทนต์อะไรต่างๆที่บัลลิซังปล่อยมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้แบบว่าใจฟูกับทุกตัวละคร แล้วก็จะรู้สึกผูกพันกับทุกตัวละครไปเองค่ะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีพัฒนาการมาตั้งแต่แรกเลย ถ้าเกิดดูอนิเมะซีซั่นแรกจนถึงล่าสุดเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่มัน improve ขึ้นเยอะมากๆ
สำหรับตาลนะคะ ถ้าทุกคนสนใจเนื้อเรื่องของไอดอลที่มีทั้งความเข้มข้น ความสุขความเศร้าอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็น IDOLiSH7 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีช่องทางการสตรีมมิ่งทั้งหมด 2 ช่องทางนะคะ ได้แก่ YouTube นะคะ YouTube ในช่องทางของ Dex Club ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทางของตัวโอกามิบันบินะคะ แล้วก็จะมีช่องทางพิเศษอีกช่องทางหนึ่งในการดูแอนิเมชัน Vibrato นะคะ อีกหนึ่งภาคค่ะ แล้วก็ Flixer นะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ในเดือนละ 89 บาทนะคะ ทุกคนอุดหนุนของลิขสิทธิ์กันเยอะๆนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ ปัจจุบันไอนานะถือครองลิขสิทธิ์โดย Dex นะคะ ปัจจุบันมีมังงะทั้งสิ้น 3 เรื่องนะคะสำหรับคนที่ ถูกใจในเส้นของอาจารย์อารินะนะคะ มี IDOLiSH7 คำอธิษฐานต่อดวงดาว 2 เล่มนะคะ แล้วก็เป็น IDOLiSH7 Trigger Before the Radiant Glory นะคะ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อในช็อปของ Dex Club ได้เลยนะคะทุกคน ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับแฟนด้อมทั้งสองท่านที่มา ReSALE กับเราอีกครั้งหนึ่งกับเรื่อง IDOLiSH7 นะครับคุณตาลและคุณเรนนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่คือตัวอย่างเป็นแฟนกันเมะ ReSALE รอฟังได้ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับ
อา
ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆด้อมหน้าจะเป็นอะไรติดตามฟังกันให้ดีครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ดูอนิเมะให้สนุกนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเราจนจบ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ของ Feedpod ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและติดต่องานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทาง feedpod2019@gmail.com ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ